หัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ หลังจากที่ห่างหายจากงานเกษตรไปพักใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆก็มีเพื่อนๆถาม มาบ่อยๆนะครับเพื่อนๆว่าการเลี้ยงหอยไปถึงไหนแล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆช่างจาก หลายๆพื้นที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับ มาดูหอยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆช่างหลายๆท่านก็บอกว่าเลี้ยงแล้วมันตายนะครับช่างขวัญเลี้ยงยังไงไม่ตายนะครับเพื่อนๆก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆก็ นะครับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็จะพาเพื่อนๆไปสังเกตดูนะครับเพื่อนๆว่า เราจะดูยังไงนะครับว่าหอยเริ่มออกจากการจำศีลนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็วันที่17 มีนาคม 2564 นะครับเพื่อนๆนะครับช่วงเช้านะครับเพื่อนๆก่อนที่จะทำการเปิดร้านซ่อมเรานั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็ มาเยี่ยมเยียนกันที่หลังร้านนะครับโดยปกติแล้วบ่อที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้นะครับก็จะเป็น บ่อสำรองบ่อที่2นั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็ได้ทำการย้ายหอยลงมาในบ่อเดียวกันแล้วทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็มีบางส่วนนะครับ ที่ตายไปในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับที่ช่วงอากาศเย็นจัดๆนะครับตายไปเยอะเหมือนกัน นะครับเพื่อนๆแล้วก็มันโดนถูกกับ ช่วงมีงานซ่อมเยอะก็เลยไม่ค่อยได้มาใส่ใจดูแลนะครับ ก็เลยทำให้พลาดพลั้งไปเกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำก็เลยทำให้มีหอยบางส่วนตายแต่ก็เหลือเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆก็ย้ายลงมาในบ่อเดียวกันนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้นะครับเพื่อนๆจากช่วงเดือนพฤศจิกานะครับเพื่อนๆ นั่นแหละนะครับตั้งแต่ ช่วงอย่าว่าแต่พฤศจิกาเลยนะครับเพื่อนๆก็ก่อนพฤศจิกาด้วยซ้ำไปนะครับที่หอย ของเราเริ่มไม่กินอาหารนะครับเพื่อนๆไม่กินอาหาร กักตัวจำศีลนะครับมุดดินมุดน้ำลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับก็ผ่านไปนะครับ หลายเดือนนะครับเพื่อนๆก็น่าจะนั่นแหละพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานะครับประมาณ 5-6 เดือนนั่นแหละนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้เรามาสังเกตได้นะครับเพื่อนๆว่า ถ้าในบ่อเรามีบัวนะ ถ้าในบ่อเรามีบัวนะครับเมื่อไหร่ที่บัว นะครับเมื่อไหร่ที่ใบบัวเริ่มงอกนะครับเพื่อนๆเมื่อไหร่ที่ใบบัวเริ่มงอก นะครับหอยจะเริ่มออกจากการจำศีลนะครับเพื่อนๆแต่ก็ยังมีบางส่วน นะครับ ที่ยังจำศีลอยู่นะครับเพื่อนๆที่ยังจำศีลอยู่ นะครับนี่เพื่อนๆจะเห็นใบบัวนะครับเพื่อนๆตอนนี้ นะครับก็ได้เอา เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็คือ ใบตำลึงนะครับเพื่อนๆก็ได้เอาใบตำลึงลงไปในบ่อหอยนะครับเพื่อนๆก็นะครับจริงๆแล้วผมทำการ เอาใบตำลึงลงไปตั้งแต่วันที่15หรือว่า16ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆผมไปเด็ดมาผมก็โยนลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับวันที่15ก็ยังไม่มาเกาะสักเท่าไหร่วันที่16เริ่มมาเกาะนะครับเพื่อนๆวันที่17ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็มีรอยแหว่งนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังคงไม่กินอาหารนะครับเพื่อนๆ ก็ยังคงเงียบอยู่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าหอยนะครับ หอยเยอะขนาดนี้นะครับเพื่อนๆโยนลงไปไม่ควรจะเกินวัน2วันก็คงจะหมดไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เริ่มออกจากการจำศีลแต่ก็ยังคงไม่กินอาหารนะครับเพื่อนๆ นะครับก็ เดี๋ยวก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆว่า ใบตำลึงชุดนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับอีกกี่วันจะหมดนะครับเพราะว่าวันนี้ก็วันที่17มีนาแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับก็เอาลงไปน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดผมเอาลงไปวันที่15นั่นแหละนะครับเพื่อนๆ นะครับ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆว่าไอ้ใบตำลึงที่อยู่ในบ่อนี้นะครับ จะเริ่ม หอยจะกินหมดในระยะเวลากี่วันจากหอยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆส่วนหนึ่งนะครับก็ยังคงจำศีลอยู่นะครับเพื่อนๆส่วนหนึ่งก็ยังคงจำศีลอยู่ยังไม่ได้ออกมาทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็มี เห็นออกมาอยู่แค่นี้แหละนะครับเพื่อนๆ หรือว่าตายกันไปหมดแล้วก็ไม่รู้ <laughs> นะครับก็ อย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับว่า ใบบัวนะครับใบบัวที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เริ่มเป็นใบนะครับเพื่อนๆเริ่มเป็นใบนะครับ ไอ้ที่เขียวๆเห็นลอยอยู่นั่นนะครับก็คือตัว จอกนะครับเพื่อนๆตัวจอกนะครับ ตัวจอกเริ่มเกิดนะครับใบบัวก็เริ่มงอกนะครับเพื่อนๆนั่นแหละนะครับเป็นช่วงที่ หอยนะครับเริ่มออกจากการจำศีลนะครับเริ่มออกจากมาเวียนว่ายแล้วล่ะ นะครับในบ่อเรานะครับเพื่อน ในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับถ้าน้ำใสอยู่แบบนี้ผมก็จะถ่ายเดือนละครั้งนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าบ่อน้ำเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนๆน้ำเขียวหรือว่าน้ำมีกลิ่นก็15วันควรที่จะเปลี่ยนถ่ายนะครับเพื่อนๆ การที่บ่อของเรานะครับ น้ำจะใสหรือว่าน้ำจะเขียวก็ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแสงแดดเพียงอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะครับแสงแดดเยอะมันก็เขียวเร็วก็จริงนะครับเพื่อนๆแต่บางที นะครับเหมือนกับบ่อเรา อายุมันยังไม่ถึงปีอ่ะ นะครับการทำบ่อไม่ถึงปีมันค่อนข้างจะทำให้น้ำมีปัญหานะครับเพื่อนๆ แต่ที่บ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับบ่ออายุเกินปีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็นะครับ เหมือนกับดินมันอยู่ที่แล้วอยู่ตัวแล้วนะครับเพื่อนๆมันก็จะไม่เขียวไม่ ขุ่นแล้วนะครับเพื่อนๆมันอยู่ตัวของมันแล้วนะครับเพื่อนๆเดือนหนึ่ง2 เดือนนี่ไม่ถ่ายน้ำมันก็ยังใสอยู่นะครับเพื่อนๆ หรือว่า อาจจะเป็นเพราะเราไม่ค่อยได้ให้อาหารหรือเปล่าเพราะว่าเห็นว่าหอยจำศีลนะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่น่าจะใช่นะครับเพื่อนๆนะครับก็ นี่แหละนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับในส่วนบ่อนี้นะครับเพื่อนๆบ่อเดิมทีมันเป็นบ่อที่มีปัญหาเรื่องดินเรื่องน้ำนะครับก็บ่อมันรั่วด้วยแหละนะครับเพื่อนๆก็ ซื้อปลาไหลมาปล่อยลงไป1 กิโลนั่นแหละนะครับไม่รู้มุดหายไปไหนหมดแล้ว นะครับเพื่อนๆก็อยู่ในบ่อนี่แหละนะครับเพื่อนๆอาหารปลาไหลผมก็ไม่ได้ให้นะแต่ว่า ในบ่อนี้นะครับจะมีถ้าผมเจอหอยตายผมก็โยนหอยลงมานะครับเพื่อนๆ แล้วก็ จะมีปลาหางนกยูงอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะมาไล่กินปลาหางนกยูงเองนะครับเพื่อนๆนะครับมีรากบัวมีอะไรอยู่ใต้ดินนะครับ เดี๋ยวมันเน่า นะครับปลาไหลก็จะมากินเองนะครับเพื่อนๆถ้ามีเศษอาหารนะครับ ผมก็มาโยนลงเศษเนื้อนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เจอแล้วตาย1ตัวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตาย1ตัว ก็เพิ่งมาเจอนี่แหละนะครับเพื่อนๆก็เอานะครับก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับได้รับทราบกันนะครับเพื่อนว่าไปถึงไหนแล้วเลี้ยงหอยตายหมดหรือยังนะครับเพราะว่าก็มีเพื่อนๆจากในตัวจังหวัดบ้างนะครับงานซ่อมไม่มีนะครับก็วิ่งออกมาดูนะครับเพื่อนๆนะครับ วิ่งออกมาดูเพราะว่าเพื่อนๆเขาบอกเขาเลี้ยงน้ำใสเลี้ยงออกซิเจนแล้วมันตายนะครับเพื่อนๆหอยตายนะครับ หอย ก็เรียกว่าหอยอะไรหอย เชอรี่สีทองก็ไปซื้อมาคู่ละ500เขาบอกงี้มันตายนะครับเขาเสียดายตังค์เขาเลยออกมาดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมผมเลี้ยงแล้วมันไม่ตายนะครับเพื่อนๆก็ทำบ่อให้เป็นธรรมชาติก็แล้วกันนะครับ ท้องไร่ท้องนาเราเป็นอย่างไรห้วยหนองคลองบึงเป็นอย่างไรก็จำลองนะครับรูปแบบนะครับเลียนแบบธรรมชาติให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็
ครับเพื่อนๆก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับการอัปเดตกรณีเรื่องของการเลี้ยงหอยปังนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปต่อไป ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆว่า ใบตำลึงเที่ยวลงไปในบ่อประมาณวันที่15นะครับวันนี้วันที่17นะครับอีกกี่วันนะครับใบตำลึงถึงจะหมดนะครับหอยเริ่มออกมากินแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมไปตอบ ทำคลิปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ FC ด้วยเพื่อนๆ FC ถามเข้ามานะครับว่า ปัญหาของ การใส่โช้คนะครับเพื่อนๆการใส่โช้คอัพ การยกโช้คนะครับมันมีปัญหาโช้คหักเข้ามาเดี๋ยวทำคลิปไปตอบเพื่อนๆก่อนนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ